ก็นะครับขอเรียนเชิญท่านสสนะครับได้พบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็กล่าวเปิดงานนะครับในความรื่นเริงในวันนี้ครับก็ขอเรียนเชิญครับ
ครับกับนมัสการท่านพระครูครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ผู้นำทุกๆท่านรวมทั้งท่านคณะเจ้าภาพกฐินแล้วก็ศรัทธาจากทุกสารทิศนะครับที่มาร่วมกันในค่ำคืนนี้ อำเภอบ้านดุงก็ยินดีต้อนรับนะครับ ผมเองเนี่ย ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับเพราะว่า ตอนนี้ได้เพิ่งได้รับเลือกเข้ามานะครับหลังจากนั้นก็ ขอขอกราบเรียนนะครับกับพี่น้องบ้านโนนเมืองนะครับผมได้ ประสานกับท่านรัฐมนตรีคมนาคมนะครับเราได้ถนนนะครับปีงบประมาณหกเจ็ดนะครับซึ่ง จะเป็นถนนจากบ้านดุงไปสุมเส้าซึ่งพวกเราขับรถ มาด้วยความยากลำบากนะครับตอนนี้ภายในปีหกเจ็ดเนี่ยก็จะได้ถนนใหม่นะครับตัดตรงจากบ้านดุงไปถึงสุมเส้านะครับ รวมทั้งวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ท่านนายแพทย์ชลน่านนะครับผมก็เรียนเชิญมาที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชของเรานะครับก็จะร่วมกันขอตึกผู้ป่วยแปดชั้นนะครับนะมูลค่าห้าร้อยแปดล้านบาทนะครับเอาไว้รักษาพวกเรานะครับอันนี้แจ้งข่าวนะครับ ประการที่สองนะครับผมขออนุญาตนะครับ ขอขออนุโมทนากับคณะกฐินเราก็ต้องขอเล่าเหตุการณ์ เหตุการณ์จริงนะครับ ในอำเภอบ้านดุงนะครับคือมีคุณตาอยู่คนหนึ่งเนี่ยอยู่ในตลาดบ้านดุงเนี่ย แกเป็นคนชอบทอดกฐิน นามสกุลพุทธสงฆ์นะมีใครรู้จักบ้างนะครับพุทธสงฆ์คุณตาเนี่ยเวลาทอดกฐินก็จะมีลูกน้องอยู่คอยช่วยเหลือคุณตาอยู่ นะทุกครั้งตาแกทอดกฐินมาสิบเอ็ดกอง ปรากฏว่าอยู่ๆไปเนี่ยก็มีพระธุดงค์นะ ธุดงค์มาข้างๆบ้านแกผ่านมา ท่านก็นั่งสมาธิกลางคืนท่านก็บอกว่า เห็นข้างบนเนี่ยมีปราสาทอยู่สิบเอ็ดหลัง นะแกทอดสิบเอ็ดกอง แล้วที่แปลกเนี่ยคือคุณตายังอยู่นะมีปราสาทรออยู่แล้วสิบเอ็ดหลัง แล้วก็คนลูกน้องคุณตาเนี่ยที่ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณตาเนี่ยคอยวิ่งช่วยกฐินเนี่ยขึ้นไปอยู่ข้างบนครับลูกน้อง ก็ยังอยู่ยังไม่ตายนะครับ ก็ไปอยู่ข้างบนไปรอคุณตาอยู่แล้วนะครับ ด้วยอานิสงส์นี้นะครับซึ่งพวกเราตั้งใจถวายกับพระพุทธศาสนา นะตั้งใจน้อมถวายเป็นกุศลแด่เจ้าปู่เจ้าย่านะครับก็ขออำนวยพรนะครับให้คณะกฐินนะครับตอนนี้คงมีปราสาทรออยู่ ข้างบนแล้วนะครับก็ขอให้ได้รับผลบุญกุศลนี้อย่างเต็มที่นะครับวันนี้ก็เป็นวันดี วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์อันมงคลนะครับก็ขอเปิดงาน กฐินนะครับเป็นงานมงคลนะครับในค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอเปิดงานครับ
เอาครับช่วงนี้ก็ขอคืนไมค์ความสนุกสนาน นะเนาะ มาสู่พ่อแม่พี่น้องนะครับให้กับ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบครับขอที่เชิญครับ
รอบแรกนะครับเป็นรอบปฐมฤกษ์นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับอย่าเพิ่งลงนะฮะเปิดฟอร์ระวงร่วมกันก่อนนะครับ ผลงานเพลงแรกครับรำวงสระบุรีต่อด้วยกลองยาวร่วมบุญหนุ่มนารอนางและสาลิกาคืนถิ่นครับ สี่ผลงานเพลงนะครับ เรียนเชิญนะครับ พี่น้องที่มาจากทางลพบุรีด้วยนะครับเรียนเชิญด้วยนะครับมางานกฐินครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้ รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกลมาธนาสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าคนใจสระบุรี มวกเหล็กแล้วเขาใส่เสื้อแดงอ่ะน้องแสงแล้วเขาใส่เสื้อลายเจ้าให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเกลียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเขียวมาคอยผู้รำ
น้องโดนบางคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ
วังพุทธยิ่งสุดโสภาน้องจ๋ามารับไกลๆวังม่วงควันใจมาสิไวๆมารำหน่อยสิ เข้าคู่แล้ววนไปด้านขวามือเลยทีเดียว
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี
คนดีอย่าหนีหน้าไกล มาธนาสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำมาคู่ใครนะเจ้าคนใจสระบุรี ขอบพระคุณท่านสสด้วยเนาะ พวกเล็งแล้วเขาใส่เสื้อแดงน้องแสงแล้วเขาใส่เสื้อลายเสาให้ขี้อายรำกับพี่ชายหน่อยสิ พระบาทคนดีเขารำจูจีกับหนุ่มเมืองเกลียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเขียวมาคอยคู่รำ
น้องโดนบางคนรูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำแก่งคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหั
ใจ วังพุทธยิ่งสุดโสภาน้องจ๋ามารำไกลๆวังม่วงขวัญใจมาสิไม่ไหวมารำหน่อยสิ รำรำรำมาสิมารำกับพี่รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าไกล มาชนะสามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี นี่คือผลงานเพลงแรกนะครับรำวงสระบุรี ผลงานเพลงที่สองครับมอบให้ทุกท่านเลยนะครับวันนี้เป็นการเปิดฟอร์รำวงร่วมกันเป็นรอบปฐมฤกษ์ผลงานเพลงนี้มีชื่อว่ากลองยาวกลองยาวร่วมบุญเด้อ ทีมงานการทองโปรดักชั่นขอร่วมบุญกฐินครั้งยิ่งใหญ่ของพ่อพี่น้องนะครับอำเภอบ้านดุงสุขุมสุคนนะครับกลองยาวร่วมบุญจ้า
แสนสุขใจได้มาร่วมบุญเก็บไว้เป็นดุลบุญนุนหุ่นใจ แม้งานจะอยู่ไกลๆไม่หวั่นไหวพวกเราช่วยให้เงาพ้นคลาย
ร่วมกันวาดลวดลาย ร่ายรำทำนองกลองยาวเชิบเชิบฟ้อนกลองยาวได้สวยงามเลยทีเดียว รวมบุญและกันแบบไทยๆดำรงสืบไว้อิ่มใจพวกเราบุกดงลงห้วยขึ้นเขาเมื่อแต่เช้าจะมาร่วมสุขสันต์เฮฮาด้วยใจแสนศรัทธา จะมาร่วมแรงร่วมใจ
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจบุญหนุนส่งรวมดำรงความดีความไม่มีค่า
อยากได้ต้องทำเอา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัยขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านได้บุญกุศลเยอะๆ โอ้ โห โห
เหมื อนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งรวมดำรงความดีความไม่ไม่มีขาด
ร่วมดำรงความดีเอาได้ไหม อยากได้ต้องทำเอา เชิบเชิบเฮิบเฮิบเฮิบ ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเราขอบุญเราจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวีให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย โอ้ โห โอ้โห ผลงานเพลงต่อไปนะครับเป็นจังหวะสามชาติ หนุ่มนารอนางและสาลิกาคนถิ่นครับรอบปฐมฤกษ์นี้อีกสองผลงานเพลงนะจ๊ะ ข้างล่างเอ๋ยสนุกได้เลย เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน ที่ละสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่เธอถึงนาถึงอะไรจะไปไม่มียายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนาโอ้ย พ่อหลงคอยแต่สาวพี่หนาวใจหนักหนา ยามฝนยามฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวราไม่สิ้นจนพ้นลงเดือนหกวันนกหกบินยายน้องมาลืมศิลาถิ่นฐานบ้านเราโอ้ย เดือนเจ็ดเจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาเบา สาริการ้องครวญมาเบาเบาที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำเอ่อคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นพี่ฝันอยู่เดียวมองเห็นตาตนเดียวเลี้ยวหาแต่นา หาจากไหนเราก็บ่มาสาลิกาเออ
เอาสารต่อสาริกาคืนถิ่นนะคะ เมื่อฝนโปรยจากฟ้า ที่ฉันมาเมืองหลวงโดนคนรักโดนคน รักหลอกลวงต้องช้ำสวงน้ำตาร่วงไหลหลังคิดถึงแฟนคนเก่าใจสาวเศร้าจังนอนน้ำตารินหลังมนมางอกเรา เมื่อรู้ตัวก็สายสุดเสียดายความสาวนั่งรถเป็นนั่งรถเป็นเด่นพระ โอ้นอเราลงมัวเมาเข้าทานฉันลงไปตุ้มติ่งเป็นหญิงเที่ยวบาจึงเสียตัวดังว่าอายฟ้า และดิน วอนพี่ที่อยู่เหนือคอยก่อนพี่จะสาริกาคืนถิ่นลาบังกลงเลือกให้ยงบันทินตรมอุราสาริกาบอยบินนากลับคืนถิ่นด้วยความรำเค็ญ
หัวจังไหน อ้ายกับมาเล่นแล้ววงนี่แหล้วอยู่คำชะโนดนี่ละมื้อนี้
เมื่อถึงเดือนสิบสองยิ่งมองใจไม่เว้นเก็บความจำเก็บความจำความเย็นดังนึกเป็นเหมือนดันแผ่นฟ้าโปรยเอาหัวใจบอกใบใส่ไว้ในกระทงความช้ำใจลอยส่ง
โอ้โห สุดยอดเลยด้านล่างเรา
ลงน้ำเจ้าพระยา ขอบคุณค่ะ
สดๆนะครับหมดรอบปฐมฤกษ์แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นบัตรเหมานะพี่น้องจ๋านะครับ เดี๋ยวถ้าอ่านแล้วพี่น้องก็ขึ้นมาใหม่เด้อนะครับเนาะ